สับหอมใหญ่ยังไงไม่ให้เสียน้ำตา นี่ เศร้ามากเลยพี่ชาย ทุกคนเมื่อกี้จะบอกว่าเราลืมใส่พริกไทยรสชาติต้องได้บอกเลย อืม สวัสดีค่ะซูไอซ์ค่ะ วันนี้นะคะไอซ์ก็ลองมาเข้าครัวดูนะคะ ซึ่งเมนูที่ไอซ์จะทำในวันนี้นั่นก็คือซุปครีมเห็ดข้นนั่นเองนะคะ แล้วก็อยากจะมาร่วมแชร์สูตรเด็ดเคล็ดลับกับเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็เราไปดูสูตรเด็ดเคล็ดลับกันเลยค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาดูวัตถุดิบที่ต้องใช้เลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยอันนี้หอมใหญ่นะคะ เตรียมมาเลยหนึ่งหัว แต่ว่าจริงๆแล้วเราใช้ไม่ถึงหนึ่งหัวแน่นอนนะคะ แล้วก็เห็ดออรินจินะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะใช้เห็ดชนิดอื่นก็ได้นะคะ เอาที่ตัวเองชอบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดแชมปิญองหรือว่าเห็ดชนิดไหนก็ตามนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ทานแล้วไอชอบเห็ดออรินจิมากกว่านะคะ แล้วก็มีเนยรสจืดนะคะ แล้วก็พริกไทยขาวป่นนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะพริกไทยดำป่นนะคะ รวมไปถึงนมรสจืด เราจะใช้สองกระป๋องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระป๋องละหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็คนอซุปไก่ก้อนหรือว่าซุปหมูก้อนก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ไอซ์จะใช้เป็นซุปหมูก้อนนะคะ เพราะว่าหอมดีนะคะ แล้วก็มีแป้งข้าวโพดนะคะ อันนี้ขาดไม่ได้เลย เพราะว่าจะทำให้ตัวซุปเนี่ยมีความข้นขึ้นนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ ซึ่งน้ำเปล่าเนี่ยเราจะใช้ส่วนผสมในปริมาณที่เท่าๆกับนมที่ใส่ไปเลยนะคะสองกระป๋องเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เอาละค่ะเราก็เริ่มสับหอมใหญ่ก่อนเลยนะคะ เศร้ามากเลยพี่ชาย หลังจากเสียน้ำตาให้เห็ดหอมไปแล้วนะคะ เรามาซอยเห็ดออรินจิไอ้จะเอาครึ่งเดียวนะทุกคน แล้วก็ต่อไปนะคะ เราก็จะมาผสมนมน้ำแล้วก็แป้งนะคะ ใส่ลงในกระบอกแบบนี้นะคะ ใช้นมสองกระป๋องนะคะ แล้วก็วิธีการตวงน้ำนะคะ ง่ายมากเลย เพราะว่าอันนี้เขาบอกว่ากระป๋องละหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตรใช่ไหมทุกคนไอไม่มีที่ตวงนะคะไอก็จะใช้อันนี้แหละตวงนะคะไอก็จะใช้อันนี้แหละตวงนะคะ ก็ มาใส่ลงไปสัก สองกระป๋องนะคะง่ายๆเลยแล้วก็ต่อไปนะคะไอซ์ก็จะใช้แป้งข้าวโพดค่ะ กะด้วยสายตาเลยนะคะไอซ์จะใช้ประมาณหนึ่งช้อนพูนๆก่อนนะคะ แบบนี้เลยทุกคนหนึ่งช้อนพูนๆนะคะ แล้วก็อีกนิดหน่อยนะคะ อีกช้อนหนึ่งไม่ต้องพูนมากประมาณนี้ คนเลยค่ะคน เพราะว่าถ้าเราใส่แป้งลงไปในหม้อนะคะ ก็คือแป้งไหม้แล้วก็จับตัวเป็นก้อนนะคะ มันจะไม่ดีอย่างนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าเคยลองทำแล้วเป็นก้อนเลยจ้า อ่ะไปค่ะ ทีนี้เราก็ไปผสมส่วนประกอบทั้งหมดนะคะ อ่ะอย่างแรกนะคะ ใส่เนยลงไปก่อนนะคะจะใช้เนยประมาณนี้ก่อนอุ้ย อ่ะละลายพอดีเลย ไม่ต้องลงหม้อก็ละลายได้อีกไปจ้ะ จากนั้นก็ นำหอมใหญ่ที่เราซอยไว้นะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะมาใส่ลงไปก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะ ใส่หมดเลยนะคะ ผัดหอมใหญ่นะคะให้หอมใหญ่เริ่มใสนะคะจากนั้นค่อยใส่เห็ดนะ ต่อไปนะคะเราก็เริ่มใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ เอาประมาณนี้พอ เอาอีกก็ได้เอาให้หมดเลย ชอบชอบเครื่องเยอะๆอ่ะพอเห็ดกับหอมใหญ่เริ่มสุกได้ที่แล้วนะคะทุกคนจากนั้นก็นำแป้งนมแล้วก็น้ำนะคะที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่นี้เทใส่ลงไปได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ นี่เลยจ้าเอาคนอร์ก้อนนะคะทุกคนใส่ลงไปเลยค่ะใช้เป็นคนอร์รสหมูนะคะเพราะมันจะทำให้ซุปหอม หอมกว่าคนอร์รสไก่แล้วแต่คนชอบนะทุกคนเลือกเอาได้เลยนะคะ ต้องคอยคนเรื่อยๆด้วยนะคะอย่าให้แป้งติดหม้อนะคะทุกคนเมื่อกี้จะบอกว่าเราลืมใส่พริกไทยจริงๆต้องใส่ตอนที่ผัดหอมกับเห็ดนะคะไม่เป็นไรลองใส่ตอนนี้ดูก็ได้ ลืมใส่พริกไทยดำใส่ลงไปตอนนี้แหละอ่ะ ได้เหมือนกันนี่ก็พริกไทยขาวป่นนะคะเมื่อกี้พริกไทยดำป่นนะ ดูนะคะ ซุปเริ่มข้นแล้วจากนั้นก็เนี่ยเดี๋ยวสักพักปิดแก๊สแล้วก็เอาขึ้นได้เลยนะคะ เอาละค่ะตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับซุปครีมเห็ดข้นของไอซ์นะคะก็เรามาเสิร์ฟใส่ถ้วยได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะเทเลย โอ้โห หอมมากเลยทุกคน กลิ่นได้กลิ่นได้ รสชาติต้องได้บอกเลย นี่ ซุปครีมเห็ดข้นนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ อืมอืมอืม อร่อยมาก ค่ะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปมีอะไรน่าสนใจก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะแล้วก็บ๊ายบายทานซุปครีมเห็ดข้นกันก่อนนะคะ